สวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันบนถนนเยาวราชนะ คลิปนี้เราก็จะพาทุกคนมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะฮะว่าถนนเยาวราชตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง นะ นะคะ ก็จริงๆเราก็มากันหลายครั้งแล้วนะแต่เป็นตรงวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะฮะคนเยอะมากเลยนะฮะล้นจนแบบเราไม่สามารถจะถ่ายให้เห็นของกินอะไรได้เลยนะ ก็เลยต้องมากันใหม่ในวันนี้นะฮะเป็นวันธรรมดานะฮะจะได้เห็นอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะฮะว่าบรรยากาศตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างเริ่มจากทางด้านฝั่งนี้ก่อนนะฮะส่วนฝั่งโน้นที่เป็นของกินเยอะๆเดี๋ยวเราค่อยเดินวกกลับมานะฮะเพราะว่าตอนนี้ยังเปิดร้านกันไม่เสร็จก็มีนะฮะ งั้นเราเดินข้างนี้ไปพลางๆก่อนนะ นี่นะคะบรรยากาศถนนเยาวราชล่าสุดปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะเดินกันแค่ริมถนนนี้นะฮะจะไม่เข้าไปตามซอกซอยนะคะเพราะว่าเคยเข้ากันไปบ้างแล้วก็มีนะ ไว้คลิปต่อไปถ้ามีโอกาสได้มาอีกก็เดี๋ยวจะพาชมให้ทั่วกว่านี้นะฮะ แต่ตอนนี้ก็นี่ประมาณนี้นะคะบรรยากาศนะ เกาลัดนะฮะตอนนี้ นี่นะฮะ ก็ถ้าใครอยากจะมาเดินแบบสบายๆนะคะไม่เบียดไม่แน่นไม่ต้องเข้าคิวทานอะไรกันแบบต้องรอนานๆอะไรอย่างนี้นะก็แนะนำนะคะว่าวันธรรมดาได้นะคะอย่างเช่นวันนี้นะ ก็จะสบายโล่งไปเลยนะคะ ของกินต่างๆก็เริ่มมีการขยายเพิ่มเติมมาฝั่งนี้เยอะแล้วนะคะนี่ปลาหมึกย่างนะคะไอศครีมนะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็จะมีของกินอยู่บ้างนะเป็นระยะเลยนะก๋วยเตี๋ยวปลานะคะ อาจจะของกินไม่แน่นเหมือนฝั่งโน้นแต่ก็มีเรื่อยๆนะคะ นี่เสื้อผ้านะคะใกล้ตรุษจีนแล้วก็มากันเต็มเลยนะคะกี่เพ้าก็มีนะ สีสันสวยงามเลยนะคะ ขนมหวานนะคะ ถนนด้านฝั่งนี้ก็เริ่มมีของขายมากขึ้นแล้วนะคะเพราะว่าคนแบบเยอะจริงๆนะต้องขยายมาฝั่งนี้บ้างนะ นี่นะไข่หมึกทอดนะ นี่ไง เอาไหม ขายยังไงอ่ะ
มีร้อยหนึ่งกับหกสิบจ้ะ
หกสิบ ก็นี่นะคะได้หนึ่งอย่างแล้วนะ ไข่หมึกร้านนี้เขาก็มีโต๊ะให้นั่งด้วยนะคะเพราะว่าเขาจะมีข้าวมันไก่อยู่ด้านขวามือนี้ด้วยนะ ค่ะเดี๋ยวเรานั่งข้างหลังร้านนี้ก็แล้วกันนะไม่อยากไปนั่งโต๊ะนะ ค่ะเดี๋ยวนั่งกินแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะระหว่างกินก็ดูบรรยากาศไปก่อนนะคะฝั่งนู้นเริ่มคึกคักแล้วนะคะ เราจะเดินวนไปฝั่งนู้นกันตอนกลับนะคะ นี่ หลังจากที่เรากินไข่หมึกทอดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดินดูบรรยากาศกันต่อเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นซอยแปลงนามนะคะก็อาจจะไม่เข้าไปนะเพราะว่าเราเคยเข้าไปกันแล้วครั้งหนึ่งนะ นะคะวันนี้ขอเดินทางตรงก่อนเลยนะทั้งสองฝั่งนะนี่บรรยากาศในซอยแปลงนามนะคะ แบบนี้นะ ก็เดินข้ามเวลานะรอให้ฝั่งนู้นคึกคักกว่านี้สักหน่อยหนึ่งนะคะ บรรยากาศฝั่งนี้ก็มีของกินเรื่อยๆนะคะไม่ต้องกลัวนะคะของกินที่นี่เยอะแยะมากมายนะ นี่บรรยากาศนะฮะ นี่ทางด้านนี้ก็มีสตรีทฟู้ดนะฮะ นี่มีโต๊ะให้นั่งรับประทานอาหารกันนะฮะ ทางด้านนี้ก็กระเพาะปลาหูฉลามประมาณนี้นะ
บ้าบิ่น
นี่นะคะมีขนมบ้าบิ่นขนมเบื้องนะตรงนี้นี่ หูฉลามซีฟู้ดรสเด็ดนะ นี่ก็จะเป็นร้านหูฉลามนะรังนกกระเพาะปลา ลูกชิ้นปลาเยาวราชนะคะร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวปลานะ นะคะ นี่สตรีทฟู้ดเยอะแยะมากมายหลายร้านให้เลือกนะคะ ที่เห็นคนน้อยๆนี่เป็นเพราะเรามาวันธรรมดากันนะฮะถ้าปกติศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่แน่นเลยนะ แน่นจนแบบว่าต้องเดินไหลตามกันเลยนะ นี่นะคะบรรยากาศตามซอยเราก็อาจจะไม่ได้เข้าไปนะ
ไม่เห็นตู้
ซอยนี้ก็จะเป็นซอยนี่นะถนนพดุงด้าวนะ ก็จะมีของกินอยู่บ้างนะฮะแต่คงจะไม่ได้เข้าไปนะฮะ ดูบรรยากาศแค่ด้านหน้านะนี่ นะคะ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดเหรอ
เดี๋ยวเราจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวหลอดชื่อดังกันนะคะเป็นร้านดังเลยนะ ปกติเราต้องรอคิวยาวมากเลยนะฮะวันนี้น่าจะแบบคนน้อยนิดนึงนะเป็นวันธรรมดานะฮะ อาจจะได้ไม่ต้องรอนานนะ นี่นะคะ ถึงแล้วนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวหลอดนะ นี่ค่ะ ก็ดูจากป้ายรู้สึกจะขึ้นราคานะคะเพิ่มอีกสิบบาทนะเนื่องจากตอนนี้ของหลายอย่างแพงขึ้นนะคะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดก็ปรับราคาขึ้นสิบบาทนะถุงหนึ่งนะฮะ
เส้นใหญ่ถุงหนึ่ง
อืมแค่เห็นเขาทำก็น่ากินแล้วนะคะ อืม นะคะก็ได้ไปสองอย่างแล้วนะวันนี้นะ นี่นะคะพรชัยก๋วยเตี๋ยวหลอดนะ
กระเพาะปลาด้วยอันนี้ น่ากิน
นี่นะคนถ่ายรูปนี่ก็มีตลอดทางนะที่นี่นะคะ
ไปตรงนู้นเลยดีกว่า รูป
ก็เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นกันนะฮะเดี๋ยวเริ่มดูทางด้านนู้นกันบ้างนะฮะเริ่มจากร้านขนมหวานชื่อดังของเราก่อนเลยนะฮะ วันนี้ตั้งใจจะมากินขนมหวานนะคะ เดี๋ยวเดินไปอีกนิดนึงนะฮะ คลิปก่อนๆที่เรามาที่เยาวราชนี่นะเราก็ไม่เคยเดินมาไกลขนาดนี้เลยนะฮะ นี่เซี่ยงไฮ้แมนชั่น bangkok นะฮะ ก็เป็นที่พักนะฮะ เกาลักนี่เยอะนะถนนเยาวราชนี่เต็มไปด้วยเกาลักนะ ทางด้านนี้ก็มีของกินนะฮะ ไก่เขย่า
ขนมอยู่ตรงนู้น
ปาท่องโก๋สังขยานะฮะ ตรงนี้ก็เป็นแยกเฉลิมบุรีนะฮะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปกินขนมหวานกันนะฮะ ร้านขนมหวานของเราอยู่ฝั่งนู้นนะ
เป็นร้านคนเดียว ข้ามๆนี้
ข้ามถนนนิดนึงนะ นี่นะฮะ ถึงร้านขนมที่เราจะมาทานกันแล้วนะ นี่ ไม่ใช่ร้านนี้นะฮะ นี่เป็นข้างหน้านี้ นี่นะ อาอีหวานเย็นนะฮะ เข้าไปนั่งกันเลยดีกว่านะคะ นี่นะ อาอีหวานเย็นนะคะ นี่ขนมที่เราสั่งมาวันนี้ก็คือเชงทึงนมสดนะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะว่ามีอะไรบ้างนะ ก็หลายๆอย่างรวมกันนะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตนั่งกินขนมแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเดินกันต่อนะ นี่นะคะ หลังจากทานขนมก็เรียบร้อยแล้ว เราไปเดินดูบรรยากาศฝั่งนี้กันเลยนะคะ นี่ก็เริ่มเดินไปเรื่อยๆจากตรงนี้เลยนะ ค่ะ ช่วงนี้ก็ของจะน้อยๆนะตรงนี้นะ แต่ก็พอมีอยู่บ้างนะคะ ปกติคลิปที่เราถ่ายกันจะไม่เคยเดินมาถึงตรงนี้เลยนะ ก็เป็นครั้งแรกนะ นี่ราดหน้านะคะ ยอดผักนะ ก็เดินไปนิดเดียวก็จะถึงตรงด้านที่มีอาหารเยอะแล้วนะฮะ นะคะ นี่เดี๋ยวข้ามถนนนิดนึงนะ ก็จะเป็นแยกเฉลิมบุรีเมื่อสักครู่นี้นะฮะ เออทางด้านนี้ก็จะมีคุณป้ามาขายรองเท้าอยู่นะฮะ นี่ นะคะนี่นะ เดินผ่านไปมาก็อุดหนุนคุณป้ากันได้นะ ด้านนี้ก็ร้านอาหารนะคะนี่นะ สวยงามเลยนะ
ร้านสวย
แต่ปีหนึ่งเก้าศูนย์แปดนะ นานมากเลย ไชน่าทาวน์โฮเทลนะฮะ ก็จะเป็นโรงแรมนะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ แต่งออกสไตล์จีนๆนะ สวยงามเลย ก็เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าตรงไปทางด้านที่มีของกินเยอะๆเลยนะฮะ นะไฟเริ่มสว่างแล้วนะ อันนี้มีขนมปังนะฮะ นี่นะฮะของกินเยอะๆเริ่มจากตรงนี้เลยนะ ไอศครีมนะฮะ เนี่ยพอเริ่มเข้าเขตทางด้านนี้แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกนะฮะนี่ ด้านนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวนะ บะหมี่เกี๊ยวนะฮะ เกี๊ยวซ่า รังนกนะฮะ หูฉลามน้ำแดงบรั่นดีนะ นะคะ ไฟลุกท่วมกระทะเลยนะฮะน่ากินมากเลย นี่ดูโต๊ะนะฮะเต็มหมดเลยนะฮะนี่ขนาดวันธรรมดานะ ในซอยก็มีของกินนะแต่เราจะไม่ได้เข้าไปนะนี่ สวยมากเลยน่ารัก
ข้าวเหนียวมะม่วง
ไอศครีมสองพี่น้องนะฮะ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นขนมปังไส้ทะลักชื่อดังนะฮะที่คนมักจะมาต่อคิวกันนะ
หืม เอาไหม เอาไหม
รอนานต่อ
ไม่นาน เขียน เขียน
อันนี้นะฮะมีบัตรคิวให้นะแล้วก็เขียนลงไปเลยนะจะเอาอะไรเอาไส้อะไรกี่ชิ้นนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็ยื่นให้น้องๆแล้วก็รอรับได้เลยนะเขาจะเรียกตามชื่อนะคะ
ยื่นได้เลยคิวไม่เยอะ
นี่นะคะได้มาแล้วขนมปังไส้ทะลักนะค่ะก็เดี๋ยวเดินไปดูกันต่อเลยดีกว่าบรรยากาศเยาวราชนะคะ นี่นะคะ วาฟเฟิลด้วยนะ รังนกนะคะ ทางด้านนี้ก็เป็ดย่างนะ โอ้โห ก๋วยจั๊บในเอ็กนะฮะ Kia Zaab นะ น้ำผลไม้ ขนมหวานเนี่ย นี่นะก็มีเก้าอี้ให้นั่งรับประทานกันนะ ปกติถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์เป็นวันหยุดนี่คนจะแน่นเลยนะตรงนี้นะ ค่ะขนมหวานหลายร้านเลยอยู่ติดๆกันนี่นะคะ อืม อุ้ยสิงโตสวยมากเลย น่ารักอ่ะ อืม ส่วนคนที่อยากจะเข้าห้องน้ำนะฮะ ก็ซอยด้านหน้านี้เลยนะ ที่เราเคยแนะนำกันไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะ ซอยนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำให้เข้าฟรีนะฮะ เป็นของวัดวัดหนึ่งนะฮะ เดินเข้าไปไม่ไกลมากนะ เห็นขวามือตึกสีเหลืองๆก็เข้าไปได้เลยนะฮะ จะเป็นห้องน้ำบริการฟรีนะ นะคะ นี่นะในซอยนี้นะ อืม ไปดูของกินกันต่อนะ โอ้ตรงนี้มีกระเพาะปลานะฮะ นี่ ตรงนี้ก็เป็นก๋วยจั๊บชื่อดังนะฮะ นี่นะ อ้วนโภชนานะคะ ตรงนั้นก็หมึกย่างเนี่ยร้านนี้คิวแน่นทุกวันเลยนะฮะ นี่ น่ากินนะฮะ ข้างหน้านั้นก็จะเป็นร้านขนมหวานอีกร้านหนึ่งนะคะที่เราชอบมานั่งกินกันนะ นี่นะคะ ก็เมนูเยอะแยะมากมายนะ นี่นะคะร้านประจำของเรานะ แต่วันนี้เรากินขนมร้านอาอีมาแล้วนะฮะ ไปดูด้านหน้ากันต่อนะ นี่นะคะบรรยากาศวันธรรมดานะก็จะเดินสบายนิดนึงนะ นี่กระเพาะปลาสูตรหูฉลามนะ ลูกชิ้นปลา มุมนี้มุมสวยนะใครๆก็จะถ่ายรูปกันมุมนี้เยอะเลยนะ อืม ตรงนี้น้องก็มานั่งเล่นดนตรีนะฮะนี่นะคะ บ๊ะจ่าง เจอแล้ว
ฮะ ฮะ หมดยัง
เอาไหม คนละสองลูกห้าสิบห้าสิบมา
อ่ะอ่ะ
สองลูกแบ่งให้
พิเศษป่ะ
คนละห้าสิบพอ
ยิ้มสี่สิบ
ไส้เค็มกับไส้หวาน ครบเครื่องมีเห็ดหอมกุ้งเชียงไข่เค็มครบเครื่องที่ผมไม่คิดถึงผม ได้ได้หมดเลยได้หมดเลย คนละห้าสิบพอ
ไม่หวานป่ะ
ไม่หวานยังหวาน ไม่เคยกิน
ร้านประจำนะฮะมาที่ไรก็ไม่ค่อยเจอนะฮะ เจอแล้วนะ
แล้วถามว่าจำได้แบบที่เคยกิน
ก็ดีใจนะฮะได้เจอบะจ่างเจ้าประจำนะฮะส่วนใหญ่มาทีไรก็น้อยครั้งที่จะเจอนะฮะ ถ้าเจอก็จะซื้อตลอดเลยนะฮะรสชาติถูกใจนะ กลับมาทางด้านนี้ของกินของเรากันต่อเลยนะฮะนี่ ร้านแกงกะหรี่ในโย่งนะฮะชื่อเสียงโด่งดังนะคะ ก็อยู่ตรงนี้นะ นะคะซอยตลาดเก่าเยาวราชนะฮะ
เข้าไหม
ซอยนี้เราก็เคยเข้าไปแล้วนะฮะถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรก็ไปดูในคลิปที่แล้วของเราได้นะฮะ ค่ะเดี๋ยวเราเดินไปทางด้านนี้กันต่อนะ น่ากินนะร้านนี้กระทะร้อนนะ นี่นะคะเมนูเยอะแยะมากมายเลยนะ นะคะ
ข้าวมันดุ
นี่ก็จะเป็นด้านท้ายๆแล้วนะ ผลไม้นะคะ ขนมหวานเต้าทึงนะ หอยจ้อนะคะก๋วยเตี๋ยว นี่นะคะทางด้านนี้ก็จะมีเสื้อผ้านะ นี่ ก็ประมาณนี้นะคะบรรยากาศเยาวราช สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็สำหรับเยาวราชนี่ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะที่เรามากันบ่อยมากเลยนะฮะก็จะพยายามอัปเดตให้เพื่อนๆให้ทุกคนได้ดูกันตลอด ว่าสถานการณ์เป็นยังไงกันบ้างบรรยากาศเป็นยังไงบ้างแล้วนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็ลากันตรงนี้เลยนะฮะ นี่อย่าลืมนะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเรานะคะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะฮะนี่ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีนะฮะบ๊ายบายค่ะ